ถ้าท่านชื่นชอบสไตล์การแนะนำสาธิตวิธีการใช้แอปพลิเคชันหรือโปรแกรมต่างๆของเพื่อนไอทีอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเพื่อนไอทีของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube ของเพื่อน ไอ ที นะครับแล้วก็ทักทายไปยังทุกแพลตฟอร์มทุกที่ทุกทางที่คลิปของเพื่อนไอทีจะไปถึงนะครับ วันนี้อาจจะมีเสียงแหบเสียงแห้งนิดหน่อยนะครับเนื่องจากตื่นมาก็ตอนนี้
หกคนห้าสิบห้า
ก็ยังไม่ถึงเจ็ดโมงเช้านะครับ หกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีในขณะที่ผมบันทึกอยู่นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง App Android ใน Windows สิบเอ็ด นะครับว่าคนตาบอดสามารถเข้าถึงหรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกว่า คนตาบอดเราเข้าถึงในระดับหนึ่งเลยนะครับ หลักการการทำงานของเขานะครับ ก็คือ เราจะต้องไปติดตั้ง Windows Subsystem for Android นะครับ อันนี้ผมจะข้ามขั้นตอนการติดตั้งไปนะครับ เมื่อติดตั้งแล้วนะครับ เราก็จะได้ Play Store มานะครับพร้อมกับ Windows Subsystem for Android อ่าสองอย่างนี้เราจะได้มานะ เมื่อได้มาแล้ว ในขณะที่เราอยู่ ใน Play Store นะครับหรือแอปพลิเคชันตัวใดตัวหนึ่งของ Android นะครับ เราสามารถเปิดเสียงมาได้ด้วยนะเดี๋ยวผมจะลองสาธิตดูนะครับ อ่าผมใช้ Windows สิบเอ็ด อยู่แล้วนะครับ อ๋อก่อนที่จะไป ลอง อ่า สาธิตให้ดูนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการอยากติดตั้ง Windows Subsystem for Android นะครับ หนึ่ง คอมของท่านต้องมี ซี พี ยู ไม่ต่ำกว่าหก คอร์นะครับ สิบสอง เทรดนะครับ แล้ว ข้อสอง คือ Windows สิบเอ็ด ของท่านจะต้อง เป็น Windows สิบเอ็ด ตัวใหม่ สองสอง เอช สอง เท่านั้นนะครับ อ่าคือ ยี่สิบสอง เอช สอง นั่นแหละนะครับ สาม นะครับ แรมต้องไม่ต่ำกว่าแปดกิก นะถ้าเกิด น้อยกว่านั้นไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะกินแรม เยอะไป สักนิดหนึ่งนะครับอันนี้คือข้อเสียของเขาอีกอย่างหนึ่ง นะครับ อ่าเราได้สามแล้วนะ เราได้สามแล้ว นะครับ สี่ เราต้องไปตรวจสอบดู Visualization นะครับ หรือพูดง่ายๆคือ วี ที Mode ว่าเขาเปิดหรือยังนะครับ เอาวิธีจะไปตรวจสอบทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมลองสาธิตคร่าวๆนะครับ กด Windows M มา
Desktop หนึ่ง of สี่สิบสาม
แล้วผมกด Win อ่าผมกด Control Shift Escape นะครับ <coughs> กด Control Shift Escape นะครับปึ๊บ
Task Manager of Items Data Grid
เสียงก็ไม่ค่อยดีนะครับ ตอนเช้าต้องขออภัย เอ้ย ขออภัยด้วยนะครับ เมื่อเราเข้ามาในโหมด Task Manager นะครับ โดยกด Control Shift Escape แล้วนะครับ ให้เราแท็บมา
Open Navigation Button
อ่า แท็บมา
Process หนึ่ง of เจ็ด Level หนึ่ง
Process อ่า เมื่อถึง Process ให้เราเลื่อนลูกศรลงมานะครับ
Performance not selected สอง of เจ็ด Level หนึ่ง
นี่ครับสิ่งที่เราจะต้องตามหาคือ
Process Performance not selected สอง of เจ็ด Level หนึ่ง
Performance นะครับ Space Bar ตรงนี้
ซี พี ยู Button ซี พี ยู Activity
จากนั้นผมใช้ เอ็น วี ดี เอ นะครับ ให้ใช้ฟังก์ชัน Review Cursor นะครับสำหรับใครที่ติดตั้ง Add-on Review Cursor นะครับ กด Control Insert W นะครับ เดี๋ยวนะอืม
Hey Virtual Review Colon
อ่า มาแล้วนะ Virtual Review นะครับ แล้วก็เลื่อนนะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ
Blank สิบสามสี่เก้าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ Utilization
เราจะสามารถตรวจสอบ ซี พี ยู ของเราด้วยนะครับ ว่ามีกี่คอนะครับ เลื่อนลงมา
Blank D หนึ่งวงเล็บเปิด C colon S D สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Blank หกสิบ second ศูนย์ Utilization Speed Base Speed colon สาม
อันนี้ไม่ต้องสนใจก็ได้เลื่อนลงมา
Socket สามสี่เก้าเปอร์คอฟ colon หก
นี่ครับ
สามสิบ
สำหรับคอเพื่อนๆต่ำกว่านี้ไม่ได้นะครับ
คอฟ colon หก
คอหกก็คือ ซี พี ยู หก คอนะครับ
สามคอฟ colon หก
แล้วก็เลื่อนลงมา
Process Test Logical Virtualization colon Enable
นี่ครับตรงนี้
Logic Virtualization colon Enable
Virtualization นะครับ
Logic Virtualization colon Enable
ถ้าเขาเป็น enable ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเขาเป็น disable ก็คือต้องไปเปิดนะครับ ไปเปิดที่ไหนล่ะ
Task Manager C
เดี๋ยวผมกด Alt เอฟ โฟร์ ออกมาก่อน
Desktop
ก็ไปให้คนปกติหรือไปให้ช่างคอมเขาเปิดให้นะครับ เพราะว่าโหมดนี้จะต้องไปเปิดใน BIOS เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถไปเปิดแบบปกติแบบอยู่ใน Windows ได้นะครับ ต้องไปเปิดใน BIOS เท่านั้นนะครับ เมื่อเราได้คุณสมบัติครบแล้วนะครับ เราก็ติดตั้ง Windows Subsystem for Android ได้นะครับ <coughs> ขณะนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ แต่อยู่ในอเมริกาเท่านั้น ถ้าใครอยากจะติดตั้งต้องไปเปลี่ยนภูมิภาคจาก Thailand ให้เป็น United States นะครับ อ่าแต่ฟังก์ชันนั้นผมลองทำแล้วปรากฏว่าเขาอ่าเปิดไม่ได้นะครับ เงียบๆนะครับ ผมก็เลยไปโหลดไอ้ที่เขาทำการปรับแต่งเรียบร้อยแล้ว อันนี้ผมก็จะขอข้ามขั้นตอนนั้นไป เอาเป็นว่าผมติดตั้งได้แล้วนะครับ เราเข้า Play Store ได้อย่างไรนะครับ นี่
Play Store สามสี่เก้า off
ในขณะที่เรายังไม่เข้าแอปพลิเคชันในระบบปฏิบัติการ Android นะครับ หรือ App Android นั่นแหละใน Windows สิบเอ็ด นะครับ เราใช้ Screen Reader ตัวไหน
Windows Play Store App หนึ่ง
อย่างเช่นผมใช้ พี พี เอ ตาทิพย์อยู่ณขณะนี้ เขาก็จะเป็น พี พี เอ ตาทิพย์นะครับ แต่ถ้าเราเข้า
Play Store สามสี่เก้า off สี่
Play Store เมื่อไหร่นะครับ เสียงใน Windows Subsystem จะมาแทนเลยนะครับ อย่างเช่นผมเข้าไปปุ๊บ
Play Store Windows Subsystem for Android
Search for apps and games. Play Store.
นี่ครับ เดี๋ยวผมขอปิดก่อน
Subsystem screen reader off.
เมื่อเข้ามาครั้งแรกเขาก็ยังไม่เปิดนะครับ เขาก็ยังจะปิดอยู่ให้เราเปิด Screen Reader for Windows Subsystem ขึ้นมานะครับ ก็คือให้เรากด Control Windows บวก T นะครับ T นี่ T Thailand นะครับ Control Windows T ปึ๊บ
Subsystem screen reader on.
Subsystem Screen Reader นะครับ เขา on นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาด้วยการกดปุ่ม Alternate ค้างไว้ แล้วให้กดปุ่มลูกศรเลื่อนซ้ายขวานะครับ
Search Google Play button. Play Store.
นี่ครับ
Search for apps and games. Search Google Voice search button. Search Google Play button. Search for apps and games. Search Google Voice search. Show notifications and offers button. Select op charts tab. Selected for you tab.
Sign in as จันถาวรแก้วหลวงคำจันตาวร at gmail dot com Account and setting out of list.
นี่ครับ ถ้าถึงขั้นตอนเป็นภาษาไทยเขาก็จะเอาเสียง Google นั่นแหละครับ มาอ่านภาษาไทยให้เรา แล้วออกได้อย่างไรอ๋อ เอฟ โฟร์ ออกไปเลยก็ได้นะครับอ๋อ เอฟ โฟร์ ออกไปเลย
Desktop
พี พี เอ ตาทิพย์ก็จะมาตามปกตินะครับ อธิบายง่ายๆ คือเหมือนกับคีย์บอร์ดนะครับ เหมือนกับคีย์บอร์ดในโทรศัพท์ที่เราไปติดตั้งแล้วนะครับ ถ้าช่องไหนเป็นช่องแห่งการพิมพ์นะครับ พิมพ์ข้อความอะไรต่างๆ ถ้าเรา double tap เข้าไป แป้นพิมพ์นั้นก็จะตามมาทุกที่ที่ที่เราจะพิมพ์นะครับ ไม่ว่าเราจะไปติดตั้งคีย์บอร์ด ตัวไหนมาใช้ก็แล้วแต่ ผมเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับ เพื่อให้เห็นภาพ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไม่เฉพาะแต่ Play Store เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเรา ติดตั้งแอปพลิเคชันตัวใดตัวหนึ่ง อย่างเช่น เมื่อกี้ผมเข้า Play Store นะครับ เสียงนั้นก็จะมาทันที ถ้าเข้าแอปอื่นล่ะ อย่างเช่นผมเข้า
File Manager สี่สิบ
File Manager นะครับ อันนี้ผมก็ติดตั้งมาจาก Android เหมือนกันนะครับ ผมเข้าไปปุ๊บ
File Manager Windows Subsystem for Android Tab Remark.
File Manager. Navigate up. Button.
เขาก็จะมาทันทีนะครับ เสียงที่เราเปิดไว้
Search. More options. Button. Search. Navigate up. Button.
ส่วนภาษา
Press Alt plus Enter to activate.
ส่วนภาษานั้นเราสามารถไปเปลี่ยนได้ แต่ถ้าเกิดเราปิดออกจาก Windows Subsystem เมื่อไหร่ หรือเรา restart คอมเมื่อไหร่ ภาษาเขาก็จะกลับมาดังเดิม เพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้ภาษาอังกฤษนี้ไปเลยนะครับ เพื่อไม่ให้การเป็นการยุ่งยากนะครับ คนตาบอดสามารถเข้าถึงได้นะครับ อ่ะ แล้วมีประโยชน์อย่างไร ประโยชน์ก็แล้วแต่เราจะให้เขามีนะครับ อย่างเช่นเราจะติดตั้งไลน์สองบัญชี หรือเราจะติดอะไรต่างๆ แอปพลิเคชันที่ Windows เข้าไม่ถึงนะครับ แต่ Android เขาเข้าถึงแล้วก็ไปติดตั้งใช้งานได้ในในคอมอ่าพีเตอร์ พี ซี หรือโน้ตบุ๊กของเรานะครับ นี่ครับ
Search. More options. Button.
อ่า
Press Alt plus Enter to activate.
more option
Press Alt plus Shift plus Enter to long press.
อ่าเขาก็บอกว่าอ่าให้ฟังอีก
Search. More options. Button. Press Alt plus Enter to activate. Press Alt plus Shift plus Enter to long press.
อ่าเขาก็บอกว่ากด Alternate Enter เป็นการเลือก กด Alternate บวก Shift บวก Enter เป็นการกดค้าง หรือ Double Tap and Hold อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ มีแอปพลิเคชันที่ใช้ไม่ได้ไหม มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอ่าคือใช้ไม่ได้เนี่ย ผมยังหาวิธีใช้ยังไม่ได้ อย่างเช่น การกดค้างเป็นเวลานาน อย่างเช่นเราจะส่งข้อความในไลน์ใช่ไหมกดข้อความค้าง กดปุ่มค้างเป็นเวลานานเพื่อบันทึกเสียง แล้วปล่อยเพื่อส่ง <coughs> ขออภัยนะครับ อันนี้เขายังใช้แบบสไตล์แบบโทรศัพท์อยู่ก็คืออ่า double tap ค้างไว้เพื่อส่งข้อความเสียงแล้วปล่อยเพื่อส่งหรือลากขึ้นเพื่อยกเลิกอะไรประมาณนี้นะครับ เขายังไม่รองรับคอมพิวเตอร์คือไม่มีฟังก์ชันให้เราทำแบบนี้อยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราลงติดตั้งไลน์เนี่ย เราสามารถโทรได้แชทได้ตามปกตินะครับ แต่เรายังหาทางส่งข้อความเสียงไม่ได้ อันนี้ผมเองนะครับ คนอื่นเขาอาจจะทำได้ก็ได้นะครับ
Images, O. Videos, O.
ก็พอเราปิดออกมา
Desktop
เขาก็จะเงียบทันทีนะครับเสียงอ่า Screen Reader for Subsystem นะครับ เขาก็จะเงียบทันที เพราะฉะนั้นก็อย่างที่ผมว่านะครับ ถ้าใครอยากจะใช้หรือทดลองสเปคคอมต้องเป็นอย่างที่ผมพูดไปข้างต้นนะครับ ถ้าจะให้ดีต้อง Gen แปด ขึ้นไปนะครับ Gen เจ็ด ได้ไหม ผมว่าน่าจะได้นะครับ ถ้า ซี พี ยู เรามี หก core นะครับ แล้วก็แรมไม่ต่ำกว่า แปด กิก แล้วเราไปเปิด วี ที Mode ใน BIOS นะครับ <coughs> มันก็น่าจะได้นะครับคำว่าน่าจะ เพราะว่าผมยังไม่เคยทดลอง เพราะของผมผ่านเกณฑ์นะครับ Windows สิบเอ็ด อ่าไม่ผมไม่ได้ติดตั้งแบบ bypass ไม่ได้ติดตั้งแบบอ่า ซิกแซกนะครับผมติดตั้งแบบปกติก็ผ่านนะครับสำหรับ พี ซี เครื่องนี้นะครับของผมเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า นะครับ สาม สามห้าศูนย์ศูนย์ ยู หรือ สาม สามหกศูนย์ศูนย์ ยู หรืออะไรก็แล้วแต่เออไม่ใช่ U ดิเพราะว่าของผมมีการ์ดจออยู่นะครับน่าจะเป็นรหัส F นะครับเพราะตัว F มีการ์ดจอนะครับเพราะว่ามีครั้งหนึ่งนะครับการ์ดจอผมเสียเขาเปิดไม่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องเป็นรหัส F แน่นอนนะครับอ่าแล้วนะครับไปเปิดวิธีโหมดอะไรเรียบร้อยแล้วก็ลองอขอกันหลังไมค์นะครับอันนี้นะครับถ้าเจอกันก็สามารถขอกันได้นะครับเราจะไม่มีการต่อตัดต่อคลิปใดๆทั้งนั้นนะครับวันนี้ก็เช่นกันนะครับพูดอาจจะติดติดขัดขัดสิ่งไหนที่เป็นผลประโยชน์ก็รับไปสิ่งไหนที่คิดว่าไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่รับประมาณนั้นนะครับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับ
ไลสี่สี่
ผมติดตั้งเอาอย่างเช่น ไลน์ อ่ะไลน์
ไฟล์ไลสี่สี่
ไลน์ อ่าผมลองเข้าไป ไลน์ อีกทีหนึ่งก่อนปึ๊บ
ไลวินโดว์ซับซิสเทมฟอนดอทดีมาร์
Line.
วินโดว์
Unable to use device. Line.
นี่ครับ
It looks like close. Delete. Press Alt plus Enter to activate. Alert loading.
ไลวินโดว์ซับ
Loading. Loading.
นี่ครับอ่าผมผมอ่าไปติดตั้ง ไลน์ มานะครับเขาก็จะเป็นอ่า
ไลไอคอนโฟกัสสี่เจ็ดสี่สี่ off สี่สี่สาม off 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 สอง off off
เดี๋ยวนะครับ
Desktop ไลสี่ไลวินโดว์
ไลน์
Line. Welcome to Line. Line.
นี่ครับ
Free messaging, voice and video calls, and login. Sign up.
นี่ครับก็จะมี
Press Alt plus Enter to act login. Press Alt plus Enter to activate.
Login
Sign up. Login. Press Alt plus Enter to activate. Sign up.
Sign up เข้าสู่ระบบ
Press Alt plus Enter to activate.
อันนี้ผมกดอ่าไม่ใช่ผม <laughs> ผมกดอ่าอินเทอร์เน็ตลูกศรซ้ายขวานะครับ
Log in. Sign up.
อ่า login
Press Alt plus N. Log in.
อ่า login ก็กด
Press Alt plus Enter to activate.
alternate ค้างไว้ไม่ต้องปล่อยนะครับ แล้วก็ enter
Windows System for Android Pad D Windows
นี่ครับ
Back button. Help button. Log into line. Help. But log into log in with your registered phone number or scan a Q R code on your old device to get started. If you link your account to any of the below services, you can also log in with one of those.
อ่า ครับ นี่ครับ
Log in with Q R code. Press Alt plus Enter to activate.
login login ด้วย คิว อาร์ code นะครับ
Log in. Log in with Q R code. Press Alt plus Enter to activate.
อ่า แล้วก็มี
Log in with phone number. Press Alt plus Enter to activate.
login with phone number นะครับ ก็กด alternate enter ไป
Windows System for Android Pad D
Line can fill in your phone number for you if it has permission to access your phone.
Windows
Not now, button. Line can fill in your phone number for you if it has permission to access your phone. Continue, button.
อ่า เขาก็ จะบอกว่า
Press Alt plus Enter to activate.
อนุญาตให้เข้าถึงอะไรต่างๆไหมก็ continue ไปเลยครับ
Not now, button. Press Alt plus Enter to activate.
ก็กด alternate ลูกศรซ้ายขวานะครับ คือ alternate ลูกศรขวา
Continue, button. Press Alt plus Enter.
continue enter ไป
Permission Controller Windows System for Android Pad D Windows
Allow line to make and manage phone calls. Allow line to make and manage phone calls. Allow line to make and manage phone calls.
อ่า เขาก็จะบอกว่าอนุญาตให้เข้าถึงอะไรต่างๆก็
Allow, button. Press Alt plus Enter to activate.
allow ไปครับ
Windows System for Android Pad D Windows
Line. Editing. Phone number. Edit box. Line. Press Alt plus Shift plus Enter to long press.
นะครับ เราก็สามารถที่จะใส่เบอร์โทรศัพท์เข้าไปได้เลยนะครับ อย่างเช่น
Numlock off. Zero.
นี่
Eight. Five. Five. Six. Five.
อะไรประมาณนี้นะครับ อ่า ผมไม่ขอล็อกอินก็แล้วกัน
Numlock on.
ผมก็ Alt เอฟ โฟร์ ออกมานะครับ
Desktop.
เราก็เข้าถึงได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน Android ใน Windows สิบเอ็ด นะครับ อย่าลืมไปลองนะครับ แต่หมายเหตุอันนี้ยังเป็นการทดลองเท่านั้นนะครับ ถ้าออกมาเต็มผมว่าน่าจะดีกว่านี้นะครับ ไปแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ไม่ขาดมือ ร่ำรวยเงินทองและสุขภาพ สวัสดีครับ ถ้าท่านชื่นชอบสไตล์การแนะนำสาธิตวิธีการใช้แอปพลิเคชันหรือโปรแกรมต่างๆของเพื่อนไอทีอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเพื่อนไอทีของเราด้วยนะครับ